เออพี่พก<ะ>อ่ะเอ่อแอมคำนี้ได้เ,เลดีกว่าจังกนนารนิจว่ะคาเราลเขียนทางได้เย้ไอ,อ้น้องลาวว่ะโจคาร์เมอเดียดที่ห้องวนะนี่ยคาจังฮี้เน่เดี๋ยวมีหวอหยอกรู้ฮะอีกเงินนั่นฮะคารา์เหรียญว่าเฮ็ดกันไปเย้เาเฮ็ดอู้เนีะนะ่นยก็เย้านั่นแหละมันหยาบช่างหรานั่นเมื่อวันนั้นไอเออันเมืออ่อหยอกเปิร์นได้เด้เมื่อว่าเปิร์นเงืเอมันจะจิงนั่นหรอมันหักเมื่อนั่นอันที่มัน อย่างนั้นน่ะละคาโกฮักมันดูอยู่เจ้ามันกู้วันนะคาโกฮักมันอยู่เหมือนหือล่ะอยู่เจ้ามันกูว่าน่ะมันเว่อว่ะมันอิ่มมากเอาจานไปเท่านี่คาโกไข่กาดเลี้ยงใหญ่เนอเนี่ยมีเหมือนเหมือนหือไปเลยไม่เหมือนไนเออมันจึงปุ๊ดไม่เงื่อมาหวนไปดีๆไอเออเอากันมากข้าวตังเพราะหึงอ่ะ พอทันว่ามันหักเมื่อไมันตีอยู่จอมเมื่อมาต่อถึงวันเหมือนไหนล่ะตรงมือ้วนด้วยดีๆตรงจริงไหนหันถึงกันพ้องนะอ๋อยินจอมีพกกาววันนั้นก็ตีลาดไฮคาปองเจอว่ามีเพอหักเข้านำเห็นมีฮอว์คา,าคุโต้รับาไปวันนั้นขาเดีย้อนมือหาเมฆขาก่อนนะเมฆข้าไปกินเข้าคราววันนะี้ เอลยไอ้อจอม้มืขับพอกผมแป้งกันะกกกน,นะอะ <c oughs> อฮัลโหลนองวคำไมนย,ยุ่มตันหวมากินหมูกระทะมือขน,นี่ยคำไหนำปีที่มือขาวเ oh, <no. S 2> อไอไตันเนาะำมือขับนะคำไหนดำี่ายั Bởi giờ con đi mà đứa Mà nó ạ Cần xoắn một quyền miêu quyền miêu